เนื่องจากว่ามีน้องคนนึงนะคะ เขาอยู่เยอรมัน เขาส่งเอกสาร ส่งไฟล์หนังสือมาให้เรา ดังนั้นเราก็เลยมีหนังสือในการทำคลิปแล้วค่ะ ขอบคุณน้องคนนั้นมากเลยนะจ๊ะ แต่ว่าขออภัยในสำเนียงนะคะ สำเนียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เนาะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มกันหน้าแรกเลยนะคะ Menschen und Biografien ก็จะเป็นเรื่องของบุคคลนะคะ Menschen Biografien ก็แปลว่าชีวิตประวัตินะคะ ก็มาจากคำว่า die Biografie แปลว่าชีวประวัตินะคะ Sagen Sie es anders เขาก็ให้เราเนี่ยพูดหรือบอกสิ่งนี้นะคะ ให้แตกต่างไปจากเดิม Ergänzen Sie die kursiven Ausdrücke durch Verben mit derselben Bedeutung แล้วก็ให้เติมคำนะคะลงไปให้เป็นคำอื่นที่มีความหมายเหมือนกันกับคำที่อยู่ข้างหน้าที่เขากำหนดให้นะคะ ข้อที่ 1 Ich bin in Italien geboren ฉันเกิดในประเทศอิตาลี Geboren ก็มาจากคำว่า gebären นะคะ ที่แปลว่าเกิดหรือกำเนิดนะคะ พอผันเป็นรูปอดีตนะคะ ก็จะได้เป็น Ich bin in Italien geboren ฉันเกิดในประเทศอิตาลี ถ้าเราเกิดที่ประเทศไทยนะคะ เราก็จะบอกว่า Ich bin in Thailand geboren ฉันเกิดในประเทศไทย หรือถ้าใครเกิดที่สวิตเซอร์แลนด์ก็จะบอกว่า Ich bin in der Schweiz geboren ฉันเกิดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ต่อไปนะคะ Aber in Deutschland groß geworden Geworden ตรงนี้นะคะ มาจากคำว่า werden ที่แปลว่ากลายเป็น ส่วนคำว่า groß geworden sein groß geworden sein คำนี้นะคะ จะแปลว่าเติบโตที่นะคะ จะแปลว่าที่ได้เติบโตนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Er ist groß geworden เขาได้เติบโต ผู้ชายคนนี้เขาได้เติบโตนะคะ แต่ในประโยคนี้ Ich bin in Deutschland groß geworden ฉันได้เติบโตในประเทศเยอรมนี เรามาดูความหมายที่บอกว่าเติบโตนะคะ ให้ใกล้เคียงกับคำว่า groß geworden คำนั้นก็คือคำว่า aufgewachsen aufgewachsen ต้องผันนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันผันในรูปอดีตเนาะคำว่า aufgewachsen ก็มาจากคำกริยา aufwachsen ที่แปลว่าโตหรือเติบโตนะคะ ดังนั้นในประโยคใหม่เนี่ย เราก็สามารถเขียนได้ว่า Ich bin in Italien geboren, aber in Deutschland groß geworden. ในประโยคใหม่นะคะ เราก็จะได้ว่าเป็น Ich bin in Italien geboren, aber in Deutschland aufgewachsen แปลว่าฉันเนี่ยได้เกิดในประเทศอิตาลีนะ แต่ว่าได้เติบโตในประเทศเยอรมนี สรุปนะคะคำศัพท์นะคะ ถ้ามันเป็นรูปปัจจุบัน gebären แปลว่ากำเนิดนะคะ หรือได้เกิด ส่วนในรูปของ perfect ก็จะกลายเป็น ist geboren ist geboren แล้วก็ผันคำกริยาเนี่ยต้องผันตามประธานด้วยนะคะ แปลว่าได้กำเนิดเนาะ ส่วนคำว่า groß geworden sein groß geworden sein ก็แปลว่าได้เติบโต หรือเติบโต ก็จะเป็น synonym ของคำว่า ist aufgewachsen ist aufgewachsen หรือ aufgewachsen sein ที่แปลว่าที่เติบโตนะคะ หรือที่ได้เติบโต ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 Meine Familie kommt ursprünglich aus Afghanistan. Meine Familie ครอบครัวของฉัน kommt aus Afghanistan ก็มาจากอัฟกานิสถานนะคะ Ursprünglich แปลว่ามีถิ่นกำเนิดนะ original เลย ดั้งเดิมเลยนะคะ Ursprünglich แปลว่า original หรือดั้งเดิมเนี่ย ครอบครัวของฉันก็มาจากอัฟกานิสถาน ดังนั้นนะคะคำที่มีความหมายใกล้เคียงกับ kommen aus kommen aus ที่แปลว่ามาจากนะคะ ก็คือ stammen aus stammen aus แปลว่ามาจากหรือมีเชื้อสายมาจากนะคะ ดังนั้นในข้อ 2 เนี่ย เราก็จะได้ประโยคใหม่เป็น Meine Familie kommt stammt Ursprünglich aus Afghanistan ครอบครัวของฉันนะคะ ก็มีเชื้อสายหรือมีถิ่นกำเนิดเนี่ยมาจากอัฟกานิสถานโดยดั้งเดิม ข้อที่ 3 Meine Eltern haben mir als Kind beigebracht คำศัพท์อันนี้นะคะ haben beigebracht มาจาก beibringen beibringen แปลว่า สอนนะคะ หรือให้การศึกษาให้การอบรม Meine Eltern haben mir als Kind beigebracht พ่อแม่ของฉันก็ได้สอนฉันเมื่อตอนที่ฉันเป็นเด็กนะคะ Allen Menschen mit Respekt zu begegnen เพื่อที่จะเคารพกับทุกคนนะคะ หรือให้ปฏิบัติกับทุกคนด้วยความเคารพ เพราะฉะนั้นนะคะคำที่เป็น Synonym กับคำว่า beibringen แปลว่าสอนหรืออบรมเลี้ยงดูนะคะ ก็คือคำว่า erziehen erziehen ที่แปลว่า สอนหรือให้การอบรมเลี้ยงดู แต่ตรงนี้นะคะก็ต้องผันเป็นรูปของอดีตด้วย ก็เลยจะได้เป็นประโยคใหม่ว่า Meine Eltern haben mich dazu erzogen, allen Menschen mit Respekt zu begegnen พ่อแม่ของฉันนะคะ ก็ได้สอนฉันให้เคารพหรือให้ปฏิบัติกับทุกคนด้วยความเคารพคำกริยาอันนี้นะคะ Erziehen มันจะเป็น reflexiv เสมอเลยนะคะ เป็น sich erziehen มากับคำบุพบท zu erziehen zu นะคะ ก็จะแปลว่าให้การอบรม เลี้ยงดูบางสิ่งบางอย่างนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ Als ich das Baby bekommen habe als ในที่นี้นะคะ จะใช้ในกรณีที่พูดถึงในอดีตที่เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ จะแปลว่า ในตอนนั้นน่ะ ในขณะที่ โอเคค่ะ Als ich das Baby bekommen habe ในขณะที่ฉันมีลูก หรือว่าในตอนที่ฉันมีลูกเนี่ย waren meine Eltern für mich da พ่อแม่ของฉันนะคะ ก็อยู่ที่นั่นสำหรับฉันด้วย Sie haben mir sehr geholfen พ่อแม่ของฉันนะคะ sie ตรงนี้แทน meine Eltern พ่อแม่ของฉันก็ได้ช่วยเหลือฉันอย่างมากเลย ตรงนี้นะคะ geholfen ก็มาจาก helfen ที่แปลว่าช่วยเหลือเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะคำที่ใกล้เคียงกับคำว่าช่วยเหลือ ในภาษาเยอรมันก็คือ unterstützen unterstützen ที่แปลว่าช่วยเหลือหรือสนับสนุนนะคะ ให้ความช่วยเหลือหรือให้การสนับสนุน เพราะฉะนั้นนะคะ ประโยคใหม่ตรงนี้ก็จะได้เป็น Sie haben mich sehr unterstützt. Sie haben mich sehr unterstützt. พ่อแม่ของฉันเนี่ยก็ได้ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนกับฉันอย่างมากเลย ดังนั้นเรามาอ่านประโยคใหม่กันนะคะ Als ich das Baby bekommen habe, waren meine Eltern für mich da. Sie haben mir sehr geholfen. หรือเราจะพูดประโยคใหม่ได้ว่า Sie haben mich sehr unterstützt. พ่อแม่ของฉันเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือฉันอย่างมากเลย หรือพ่อแม่ของฉันเนี่ยก็ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือฉันอย่างมากเลย สรุปนะคะคำที่เป็น synonym กับคำว่า helfen ที่แปลว่าช่วยเหลือ ก็คือคำว่า unterstützen unterstützen ที่แปลว่าให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุน ข้อที่ 5 นะคะ Als die Kinder aus dem Haus waren ในขณะที่หรือในตอนที่เด็กๆเนี่ยอยู่ที่บ้านนะคะ ออกจากที่บ้าน haben wir uns entschieden พวกเราก็ได้ตัดสินใจ wieder in die Stadt zu ziehen พวกเราก็ได้ตัดสินใจในการที่จะย้ายไปอยู่ในเมืองอีกครั้ง อีกครั้งนะคะ Als die Kinder aus dem Haus waren, haben wir uns entschieden, wieder in die Stadt zu ziehen. ในตอนที่ลูกๆนะคะ ได้ออกจากที่บ้านไป พวกเรานะคะก็ตัดสินใจว่าจะย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองอีกครั้งคำว่าตัดสินใจนะคะ ตรงนี้ก็คือ sich entscheiden sich entscheiden แปลว่าตัดสินใจคำ synonym ของมันนะคะ ของคำว่าตัดสินใจก็คือคำว่า sich entschließen sich entschließen แปลว่าตัดสินใจ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องมาผันเป็นอดีตด้วยนะคะ เขียนประโยคใหม่ได้ว่า Als die Kinder aus dem Haus waren, haben wir uns entschlossen, wieder in die Stadt zu ziehen. ในตอนที่ลูกๆของพวกเราเนี่ยได้ออกจากบ้านไป พวกเรานะคะก็ได้ตัดสินใจ เพื่อที่จะย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองอีกครั้งหนึ่ง สรุปนะคะคำว่าตัดสินใจนะคะ ก็คือ sich entscheiden sich entscheiden แปลว่าตัดสินใจ หรือ sich entschließen sich entschließen แปลว่าตัดสินใจนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 Mit der Zeit ist es normal geworden.
Mit der Zeit ด้วยเรื่องของเวลานะคะ หรือว่าเนื่องจากเวลา ist es normal geworden มันก็ได้กลายเป็นเรื่องปกติไป เพราะฉะนั้นมันต้องเกิดอะไรเอ่ย มันต้องทำบ่อยๆ จนเป็นเรื่องปกติ ก็คือเกิดความเคยชินคุ้นชินนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เลยจะต้องเติมว่า Habe ich mich daran gewöhnt, dass ich auch abends arbeiten muss ตรงนี้นะคะ Mit der Zeit ist es normal geworden เนื่องจากเวลานะคะ มันก็ได้กลายเป็นเรื่องปกติไป หรือว่าเมื่อเวลาผ่านไปมันก็ได้กลายเป็นเรื่องปกติ ก็จะเท่ากับ Habe ich mich daran gewöhnt ตรงนี้นะคะคำกริยา sich gewöhnen an sich gewöhnen an แปลว่า เคยชินกับ หรือคุ้นเคยกับ sich gewöhnen an คุ้นเคยกับ เคยชินกับนะคะ บางสิ่งบางอย่าง Dass ich auch abends arbeiten muss ฉันก็เคยชินกับว่าฉันเนี่ยจะต้องทำงานตอนเย็นทุกวันเลย ต่อไปนะคะ ข้อที่ 7 Mir ist es wichtig สำหรับฉันมันสำคัญนะ viel Zeit mit meiner Familie zu haben เพื่อที่จะมีเวลามากๆกับครอบครัวของฉัน Mir ist es wichtig, viel Zeit mit meiner Familie zu haben สำหรับฉันน่ะมันสำคัญมากๆเลยนะ ในการที่จะมีเวลามากๆนะคะ หรือในการใช้เวลามากๆกับครอบครัวของฉัน ใช้เวลานะคะ ใช้เวลากับครอบครัวหรือการใช้เวลาคำกริยานะคะ ที่สามารถทดแทนได้ก็คือคำว่า verbringen verbringen แปลว่าใช้หรือใช้เวลาใช้จ่ายก็ได้นะคะ จะแปลว่าใช้เวลาใช้จ่ายก็ได้ขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อที่ 7 เราจะสามารถเขียนใหม่ได้ว่า Mir ist es wichtig, viel Zeit mit meiner Familie zu verbringen สำหรับฉันเนี่ยมันสำคัญมากๆเลย ในการที่จะใช้เวลาอย่างเยอะ ใช้เวลามากๆกับครอบครัวของฉัน ต่อไปนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ Seit meiner Jugend ist vieles anders geworden. Seit meiner Jugend เป็นเวลาหรือตั้งแต่เวลา meiner Jugend ในสมัยวัยรุ่นนะคะ ตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ย ตั้งแต่ในสมัยวัยรุ่นของฉันเนี่ย ist vieles anders geworden ก็ได้มีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันกลายเปลี่ยนแปลงไป มันได้กลายมาเปลี่ยนแปลงไปนะคะคำว่าเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย นอกจาก anders geworden sein เราก็สามารถใช้คำว่า ändern ได้ด้วยนะคะ ที่แปลว่าเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นในประโยคใหม่เนี่ย เราก็สามารถจะเขียนได้ว่า Seit meiner Jugend hat sich vieles geändert. Seit meiner Jugend hat sich vieles geändert. ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะ ก็ได้มีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป สรุปนะคะคำว่าเปลี่ยนแปลงไปที่ได้เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เราสามารถเขียนได้เป็น anders geworden sein anders geworden sein ก็แปลว่าได้เปลี่ยนแปลงไปหรือที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ นอกจากนี้เราก็สามารถใช้คำกริยาได้ด้วยเนาะก็คือ ändern ändern หรือ sich ändern ที่แปลว่าเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงไป